เรียนผู้มีจิตอาสา ซึ่งได้เข้ามาเรียนรู้
ขออนุญาตระวังข้างหลังนะครับระวังข้างหลังนะครับ
บุรีรัมย์ทุกท่านค่ะ มากันมากมายดีใจจังเลยรู้สึกอบอุ่นขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจที่ชาวบุรีรัมย์ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ค่ะ